ชื่อว่าลมแฮงเนาะเขาเจ้าก็ บ่กล้าไปเนาะหรือบ่กล้าเดินทางเนาะสำหรับตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้วยหิงเนาะก็คือ ได้เกิดพายุเข้าเนาะ สบายดีทุกๆคนเนาะตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางจาก ลาดขมูลไปสู่ลาดหานเนาะซึ่ง จะเป็นจังไดนั้นก็ติดตามเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะก็คือบรรยากาศอยู่ข้าง ริมแคม แม่น้ำของเนาะตอนนี้ก็อยู่จุดเขต บ้านลัดขมูลเนาะตอนนี้เนาะ บรรยากาศดีหลายเนาะสำหรับ ช่วงยามแลงประมาณ 4 โมงปลายเนาะตอนนี้ก็กำลังออก จากจุดนี้ไปเนาะ ชื่อว่าลมแฮงขนาดเนาะตอนนี้ก็
โอ้ แล้วมันตีต้องจับง่ายด้วยจับง่ายเข้าไอ้สอง แล้ว มันเป็นลี จับง่าย เอามันซ้ำตัวนี้อันนึงก็เกิดก็มีแล้ว
ซากผู้ใดเร็วๆอ่ะ
แม่เฮาไว้เฮาไว้ เอาไปเอาไป เดี๋ยวปั๊บ เก็บไข่เลยไข่ไม่ไข่นะ ยังไม่ดี
<laughs> นี่ก็จะเป็นเรือเร็วเนาะหรือว่าเรือ ปอดโอ้
ไม่ใช่ ยอมแมวที่บ่ได้ บ่แล้วไปนะ ยอมแมวใช่แม่
อากาศเย็นหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ลมแรงขนาดเนาะ
ทำเอ๊ะ
ลมแฮงขนาดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
เริ่มแล้วเริ่มแดงขึ้นมากำแพงมาแล้ว
โอเค
เขาลงขึ้นกันบ่ผิดหวังดอก
อ่า อากาศดีหลายเนาะมื้อนี้ก็พี่น้อง
พยานเด็ก
ใช่น้องก็มากินเบียร์พี่แม่น้องไอ้แดง มันต้องเอาอะไร มันยกเอาหน่อยได้ไหม
นั่นก็คือหลักหมายเขตจุด โงนหินเนาะ นั่นก็คือเหือของ พี่น้องชาวลาวเนาะที่ กำลังเดินทางขึ้นเรือสู่ทาง ลัดขมูลเนาะตอนนี้
โอ้ยอียงซึก แต่นี่แค่คอยนี่แค่คอย
ป่าเนี่ยเรือจะไปเบาเรือนั่นน่ะ
อ๋อบ่ได้เว้าแต่ว่าค่อยว่าค่อยได้เส้นชีพไหน โอ้
คะแนนคนต้องทำให้เขาลอยเอาทางไปกัน
เพิ่นว่าบ่แนวนี้พวกเจ้าดี
จุดนี้ก็จะเป็นบ้าน โพนสว่างเนาะ ก็ถือว่าห่างจาก ลัดขมูลมาหน่อยหนึงเนาะสำหรับอยู่ บ้านโพนสว่างนี่ก็
คนสมัครแล้ว
ตอนนี้จะเป็นขากลับเนาะก็คือขาลงมาจากลัดขมูลไปสู่ ลัดหานเนาะสำหรับ ขบวนนี้หรือว่าตอนนี้ก็ อารมณ์แฮงขนาดเนาะพี่น้องเนาะว่า
เอามาดับเอาเนี่ย
พาขี่เรือชมวิวบรรยากาศเย็นดีเนาะพี่น้องเนาะ แฮง ฝนจะตกเนาะตอนนี้ก็ลมแรงขนาดเนาะพี่น้อง ลมแรงขนาดเนาะแต่ตอนนี้ก็ ถือว่ามีฝนฟ้าคะนองเนาะก็คือฝนจะตกเนาะ บ่กล้าไปเขาก็เนาะ ชื่อว่าลมแรงเนาะเขาเจ้าก็ บ่กล้าไปเนาะหรือบ่กล้าเดินทางเนาะสำหรับตอนนี้เนาะ ทางหน้าเกิดพายุเนาะก็เฮ็ดให้ เรือของพวกเรา เทียบเข้าฝั่งเนาะ ก็คือเพื่อความปลอดภัยของ พวกเราเองเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้วยหิงเนาะก็คือ ได้เกิดพายุเข้าเนาะ ตอนนี้เรือเร็วค่ะ ถือว่าบ่ได้หยุดเนาะถือว่าแล่นเลยเนาะ ตอนนี้ฝนก็เริ่ม หยุดเซาแล้วเนาะพวกเราก็เดินทางไปแล้วเนาะ
เปียกเขาไปนั่ง
โต๊ะร้านโต๊ะกระเป๋าเนี่ยมันเป็น มาเล่น
นั่งโต๊ะเอา
นั่งอยู่โต๊ะกาเสร็จโอ๊ะ
อ๋อเดินช้าเดี๋ยว
เอาเสื้อต้องมาใส่เสื้อ
จุดบ้านห้วยหิงเนาะตอนนี้เนาะ
โอ้สบายเนาะ
ครับ ลุก
นั่งนอกน่ะ ตาย
ข้างไม่เชียวก็เลยนะก็จบเดียวนะ
อืม
โอ้กินอ่ะ
มันฮ้อนก่อนจะฮ้อนมันอาบน้ำ ไปยังเอาพวกเนาะพวกเนาะ ไอ้แม่ป้าให้มา เลยกินเอามาโอ้
ไม่ได้ตั้ง
ว่าไปนั่นแหละ แค่นักรบเขาบ้านเขาลงมา เล่นมันไปแล้วทำไม
ตัวแม่
แล้ว
พายุเข้าเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าฝนตกหนักขนาดเราได้หยุดพักไป ระยะหนึ่งเนาะ ที่เรา ออกเดินทางในมื้อนี้ก็
ตั้งมานั่งนี่แม่ ตั้งอีนั่นนะ นะ ลองมันนัก
แห้งแล้วน้ำเด้เนาะ
มันมากินก่อนก็ใช้ก่อนเลยนะ
<laughs> อืม
เรื่องนี้นะคือคนจูบก็ใช่เลย
อืม ตัวนี้เป็นแก้งมั้ยยังวะ
แกง แกงกันแขน
แก้งแคนแหละ
กินแกงผ้า
บ้านแก้งแคนอยู่ไสฮะ โอ้ แต่ว่าฮอดบ้าน เขตจุดแก้งแคนแล้วเนาะสำหรับอยู่จุดนี้ก็
ยามมันฮ้อนมันเอานะฮ้อนเวลาลองนี่เข้า ก็อยากลองเขาแค่นี้
อืม
ลมเราซักมันเสื้อกระไดนะดอดใต้หมดนะ
อ่า
เที่ยวนี้ผู้นี่เจ็ดได้ตัวนะ
อืม
แดง เดี๋ยวเพื่อนนี่ก็บอกดาวเติมมีแต่ไปติด
เนาะ
ผมมีดาวเพื่อนอ่ะ
โอ้
จอด ขนาดนั้นเขายังไปซักก็พกบันไดว่าโดยบุญนอกกันไปอัน
อืม
ทำงานได้อยู่ ตัวห้านี่มาทางบกทางเรือทีเดียวเนี่ย
อะไร
ห้าเรือทีเดียวเนี่ย
ต่อค่อยนะ สอง สองเทื่อแล้ว มาสุดหนึ่งหันมานะไม่ใส่ เหือน้อยอยากน้อยกูนิ้วเหือเรานะเหือดกแล้ว
นี่ก็เซ่มาเซ่มาเนอะเข้าคกเนี่ยกินนะ
แม่เนาะคลือซะเลยเนาะ
ก็ลงไป
อยู่บนเฮือจอดหันตี้มันแก้งแคนหั่นบ้านแก้งแคนน่ะ แม่เนาะ เออ ตัวนี้มันแก้งมันเนาะ
แกแต่
<laughs> บ้านเขาเจ้าก็ใหญ่หน่อยอยู่แก้งแคนน่ะ
ใหญ่ว่า นี่ก็ทำมาต้องเอากองคนเปียกมาเราเอาร้าน
บ่เป็นหยังเนาะ มันมีบ่อนจอดหลายแน่
อันแต่ละฟังเนี่ย
แม่นเนาะ
คุณมาแล้วกูมีอะไรกว่าแกมก็กูเนี่ยจอด
<laughs> แม่นเนาะ
หอดแคม
เอาถือว่าบ่มีทางรถเลยเนาะบ้านนี้กะ
นี่แหละจำล่วงบ้างเลย
เนาะ
เข้ามาทาง จอด
โอ้ อ่า พอเสียงแมนเต้
เออ
แต่ว่าอันนี้ขึ้นกับเมืองจอมเพชรเนาะ
นั่นแหละ
ถือว่ามันก็จะเป็น เขตแกงแขนเนาะ บ้านแกงแขนเนาะจะอยู่ ฟากเมืองนั้นเนาะ
คอยคอยคอย
ใจเย็นไอ้ ลงมามีแล้ว
ไอ้หายกี่มู
ใจเย็นไอ้เย็น
เสียบก็ไปไว้ ลองมาสิลิ้นมากอะไรกินเหล้ามากอะไร
ได้แล้วไอ้เก่งเป็นอีกคนเลย ฮัลโหลฮัลโหลกู ผมคนเก่งเก่ง
ยังมาตัวแล้ว นะ